อี พี สิบหก สรุปหนังสือ ชีวิตเรามีแค่ สี่พัน สัปดาห์ Four Thousand Weeks ของ Oliver Burkeman หนังสือชี้ให้เห็นความจริงว่าชีวิตคนเรามีเวลาจำกัด เฉลี่ยเพียงประมาณ สี่พัน สัปดาห์หรือราว แปดสิบ ปีการพยายามจัดการเวลาให้สมบูรณ์แบบหรือทำทุกอย่างทัน เป็นไปไม่ได้ สิ่งสำคัญคือ การยอมรับข้อจำกัดของเวลาและเลือกใช้ไปกับสิ่งที่มีความหมายแท้จริง หนังสือมีแนวคิดที่สำคัญ ได้แก่ หนึ่ง โฟกัสสิ่งที่สำคัญ เพราะเราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ จึงควรเลือกสิ่งที่ตรงกับคุณค่าชีวิต สอง ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมถึงค่อยลงมือทำ สาม ใช้ชีวิตปัจจุบันแทนที่จะกังวลอนาคตหรือเสียใจกับอดีต สี่ ขอบเขตและการปฏิเสธคือกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็นเพื่อรักษาเวลาสำหรับสิ่งสำคัญจริงๆ ห้า เวลาไม่ใช่ทรัพยากรที่ต้องควบคุมแต่เป็นสิ่งที่เราอยู่ร่วมด้วยควรใช้มันเพื่อสร้างคุณค่าและความสุข สรุปสาระสำคัญคือหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้เราบริหารเวลาให้เก่งขึ้น แต่สอนให้เราอยู่กับความจำกัดของเวลาอย่างมีสติ และเลือกใช้มันอย่างมีความหมาย สำหรับผู้ฟังที่ฟังแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดบทสรุปความรู้สาระสำคัญในเรื่องต่างๆใน อี พี ถัดไป Inspiration Channel ขอบคุณครับ